สวัสดีค่ะพบพ้อกันกับช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กค่ะ วันนี้สาวอีสานจะพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำผึ้งกันจ้ะ น้ำผึ้งจากดอกพันสิงโตจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็จะเป็นดอกพันสิงโตที่สาวอีสานไปเก็บมาจากป่าจ้ะ ป่าธรรมชาติเลยค่ะ นี่จ้ะ ดอกพันสิงโต นี่ก็ประมาณห้าร้อยกว่าดอกจ้ะพี่น้องจ้าไผสิเชื่อว่าในตะกร้านี้มีห้าร้อยกว่าดอกจ้ะ สาวอีสานไปเก็บมาสดๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำแล้วก็วัตถุดิบกันจ้าว่าจะมีหยังแหน่ ตามกันไปเลยจ้า ขั้นตอนแรกเราก็เอาดอกพันสิงโตจ้าไปล้างทำความสะอาดแบบนี้จ้า ล้างเสร็จแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำจ้า เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันจ้า นี่ก็จะเป็นดอกพันสิงโตจ้าที่สาวอีสานล้างแล้วก็ผึ่งให้สะเด็ดน้ำจ้าพี่น้อง ผึ่งให้แห้งจ้า นี่คือล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วจ้า จะเป็นแบบนี้จ้า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส้มจ้า เราใช้ส้มหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็จะมีมะนาวจ้ะ มะนาวหนึ่งลูก อันใส่บีโอเด้อจ้าพี่น้องจ้า มันจะดี เสร็จแล้วก็นี่ก็จะเป็นน้ำเปล่าจ้ะ เราใช้หนึ่งลิตร แล้วก็มีน้ำตาลหนึ่งกิโลจ้ะ ใส่น้ำตาลหนึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำขั้นตอนต่อไปจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาแกะเอาแต่ดอกสีเหลืองจ้ะพี่น้องจ้า แกะเอาแต่ส่วนดอกเหลืองมันจ้ะ ส่วนไอ้เขียวๆนี่ก็ ที่จริงก็ใช้ได้อยู่จ้ะ แต่ว่ามันจะเฮ็ดให้ น้ำผึ้งของเราเป็นสีบ่ค่อยสวยจ้ะ มันจะเฮ็ดให้น้ำผึ้งของเราออกมาสีน้ำตาล นิดๆจ้ะ ก็เลยต้องแกะเอาเฉพาะส่วนที่ สีเหลืองจ้ะพี่น้อง แกะให้หมดนี่แหละจ้ะ นี่ก็ประมาณห้าร้อยกว่าดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ เมื่อวานเก็บเพิ่นแหน่จักหน่อยหนึ่ง มันม่วนจ้ะพี่น้อง ก็เลยเก็บมาหลายแหน่จักหน่อยหนึ่ง เก็บมาหลายแล้วบัดทีนี้ก็ต้องเฮ็ดให้หมดจ้ะพี่น้องจ้ะ เสียดาย ก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละจ้ะ แกะเอาเฉพาะ ส่วนดอกสีเหลืองมันจ้ะพี่น้อง แกะให้หมดนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันอีกรอบนึงจ้ะ คลิปนี้สาวอีสานตั้งใจเฮ็ดขนาดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้สาวอีสานเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้สาวอีสานเฉพาะแกะดอกออกจากขวัญไอ้เขียวๆนี่ก็ใช้เวลาตั้งสามชั่วโมงพู้นน่ะจ้า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปจ้า นี่ก็เป็นดอกฟันสิงโตที่เราแกะเมื่อกี้ล่ะจ้า เอาเฉพาะส่วนดอกสีเหลืองจ้าพี่น้อง เอามาต้มจ้า ใส่ลงไปให้หมดนี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า นี่ก็หลายเติบอยู่จ้า ก็บ่เป็นหยังจ้า ใส่หลายยิ่งดีจ้าพี่น้อง วิตามินทั้งนั้นเลยจ้า สรรพคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ย ดอกฟันสิงโตนี่ อันไปเบิ่งอันใน Google เนาะจ้า เห็นแล้วก็อยากกินอีหลีจ้ะพี่น้อง ประโยชน์มากมายคักขนาดเลยจ้ะ ดอกฟันสิงโตนี่ นี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวเราเอาลงไปต้มแล้วก็เติมน้ำลงไปประมาณหนึ่งลิตรจ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ น้ำ อันดอกฟันสิงโตนี่ก็ใบเขาก็กินได้เด้อจ้ะ ใบนี่ก็เอาไปเฮ็ดสลัดก็ได้ พี่น้องบางคนเพิ่นก็เอาไปเป็นไปแกงขี้เหล็กจ้ะ เพราะว่ามันจะขมจ้ะ ใบมันขมนิดๆจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงแทนเป็นขี้เหล็กได้เลยจ้ะ นี่ก็เอามาเอาส้มจ้ะ นี่ใส่ส้มลงไปสักลูกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ คันเป็นไปได้ก็ซื้อบีโอมาก็ยิ่งดีจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็ใส่บักนาวจ้ะ ใส่มะนาวหนึ่งลูก บักนาวนี่ก็จะเพิ่มให้มีสีสันสีเหลืองสดใสขึ้นมาจ้า แล้วก็เพิ่มวิตามินซีให้น้ำผึ้งของเรานำจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้มไปประมาณสามสิบนาทีจ้า เคี่ยวให้อันสีเหลืองออกเลยจ้า นี่คือหลังจากสามสิบนาทีผ่านไปจ้า เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นจ้าพี่น้องจ้า หลังจากที่เราทิ้งไว้ให้เย็นสนิทเสร็จแล้วเราก็มากรองเอาแต่น้ำจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปจ้า นี่ก็จะเป็นน้ำดอกฟันสิงโตที่เรากรองเมื่อกี้ละจ้า เอามากรองลงหม้ออีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปเคี่ยวจ้ะพี่น้องจ้า แบบนี้เลยจ้า เสร็จแล้วเรามาใส่น้ำตาลจ้า ใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ้า ต่อด้วยน้ำดอกฟันสิงโตที่เราต้มเมื่อกี้ละจ้ะ หนึ่งลิตรจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจั่งมาดูกันอีกรอบหนึ่งจ้ะ เคี่ยวไฟอ่อนๆเด้อจ้ะพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ทยอยคนไปจ้ะ ด้วยไฟอ่อนๆจ้ะ เดี๋ยวน้ำตาลเราจะไหม้จ้ะ เราคนไปเรื่อยๆจ้ะ ทยอยคนไปเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องจ้า ก็สาวอีสานก็เคี่ยวไปประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเรามาเทสจักหน่อยหนึ่งจ้ะ ว่าน้ำของเรานี่เข้มข้นได้พอพอหรือยังจ้ะ นี่ก็จะเข้มข้นพอสำหรับสาวอีสานละจ้าพี่น้อง สาวอีสานต้องการขนาดนี้จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเย็นมันก็จะเหนียวขึ้นไปอีกจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เย็นเสร็จแล้วจั่งเรามากรอกกันจ้ะ กรอกใส่ขวดโหลจ้ะพี่น้อง ขวดโหลที่เราจะใส่นี่เราต้องต้มให้ต้มฆ่าเชื้อก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ เราเอามากรอกใส่ขวดโหลแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็บ่ทันเย็นปานใดจ้ะพี่น้อง กำลังอุ่นๆจ้ะ แต่ว่าสาวอีสานก็กรอกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวกรอกเสร็จแล้วสาวอีสานก็จะทิ้งให้เย็นจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งจ้า นี่จ้า นี่คือน้ำผึ้งที่มันเหลือจากที่สาวอีสานกรอกใส่ขวดโหลจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วจ้า ดูความเหนียวของน้ำผึ้งของสาวอีสานจ้า เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วจ้า หลังจากที่เย็นลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำผึ้งจากดอกพันสิงโตของสาวอีสานจ้า เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนเก็บดอกพันสิงโตกันต่อจ้าพี่น้องจ้าฝากติดตามชมตอนสาวอีสานเก็บดอกพันสิงโตต่อนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า จั่งใดก็ซอยเบิ่งคลิปของสาวอีสานให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า อย่าฟ้าวกดออกเด้อจ้า เบิ่งบรรยากาศดอกพันสิงโตนำกันซะก่อนเด้อจ้าพี่น้อง
เล็กดูดิ พี่จะมาเก็บไอ้ดอกฟันสิงโต พี่จะเอาไปทำน้ำผึ้ง แล้วก็จะทำทำชาก็ดีนะน้องเล็กทำชาให้เอ่อให้เขาดื่ม แล้วก็ใบเอาไปแกงค่ะ ใบเอาไปแกงขี้เหล็ก เหมือนขี้เหล็กเลย แล้วก็ มันมันกินได้หลายอย่างนะ
อือฮึ
สลัดก็ทำได้
สรรพคุณเยอะแยะเลยเนาะพี่เนาะ
เยอะแยะตั้งแต่รากจรดใบ
อือฮึ
อืม
ดูนี่อืม
แต่ว่าพี่ชอบพี่ชอบกินใบ แต่ดอกอ่ะพี่จะเอาไปทำไปทำเอ่อ ไปทำ
ทำชาหรือว่าทำน้ำผึ้ง
พี่ทำชา เพราะว่าจะสามีแกชอบดื่ม
ทำชาใช่ไหม โอเค
อืมแกชอบดื่ม พี่ทำชาบางทีพี่ก็ผสมกับ
อืม
เอ่อน้ำผึ้งบางทีก็ ผสมกับ เอ่อ ขิงข่าอะไรเงี้ยเออไม่ใช่ข่าขิงพูดผิด
อือฮึอือฮึ ขิงใช่ไหมอือฮึ
ชาจาชาขิง
อันนี้มันยังไม่บานเลยเนี่ย
น้องเล็ก น้องเล็กทำอะไรคะน้องเล็ก เก็บ
เก็บดอกพันสิงโตค่ะ
อืมเอาไปทำอะไรคะวันนี้
วันนี้น้องจะเก็บเอาไปทำน้ำผึ้ง
อืม
ดอกพันสิงโตจ้า
หลายหลายเนาะงามงาม
แมนลายขนาดเลย
อืม
เก็บม้วนมวนอากาศก็ดีจ้ะ
สวย
จะใช้ประมาณ ห้าร้อยดอกเนาะ ต้องเก็บให้ได้นะคะห้าร้อยดอกเนี่ย
อ่า จ้ะ เดี๋ยวพี่ช่วยเก็บด้วย มีเยอะอยู่ อืมสวยมากเลยจ้ะ เอาไปทำน้ำผึ้ง
ทำน้ำผึ้งค่ะ
จ้ะ
สดๆ